Goalbound เปิดเราหน่อยไหม
ได้แต่ว่ามันรับผมด้วยมันอยู่หลังเรียน
โล Goalbound เปิดเราหน่อย
ฮะจริงเหรอ
เออ
เล่นปะอะไรเนี่ย เอาเฟิร์สถามอ๋อสอนการเล่นได้ไงกูแม่งไอ้แล้วก็โอ้เรโบไซกาเนี่ย kunigami วะ kunigami kunigami อีปิกปะ
มาเลย เล่น
พี่ได้อะไรนะ
เล่นบาจิระไปเล่นเกมวะเกมนี้
ผมกระตุก
โอ้อะไรเนี่ย
ผมบอกแล้วผมกระตุกว่ะ
โอ้บอลแม่งตกเป็น hitbox ไม่รู้เลยเลยมีฟังซ้อนด้วย
lucky spin อ่ะใช้เงินในเกมได้
อ๋อ
อันนี้อะไรเฮ้ยเพียงเฉยจานจาน
จานเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์เข้ามาหากูเองไอ้โอเรโวโอเรโวไซกาโอ้
กระจอกจริงๆเอา
教えてくれたいろんな見た
โอ้ชนอีกแล้วแม่งตัวโกง
เดียวเว้ย
ได้สไลด์ไม่ได้อ๋อแม่งอีสไลด์
ไม่กูได้กากามาลูกกูต้องอินโลป่ะน้อง
เฮ้ยผมเล่นผมเล่นไม่เป็นน่ะแม่งยิงยังยิงไม่เป็นเลย
เหมือนกูรับโกเป็นน่ะ
เหี้ย
เดี๋ยวเจอราชาไปก่อน
บาจิระน้องบาจิระ
นี่ไง ดูไว้
ไม่มีใครเลย
คนไม่กินเอาไอ้นี่คืนกินเฉย
เกมได้โปรดิกีเลย
ฮีโร่
ตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยไอรอนวอล
มันก็มีทุกเกม
เหี้ยไอปิกเลยเหรอวะ
เวทวิ่งแรงไป
ปีเหรอ
เฮ้ยมหัศจรรย์
เฉย
แล้วมันเปิดโฟงไงไอ้สีเขียวเต็มใช่ไหม
อุ้ยไอรอนวอยน้อง
ฮ่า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 เอาเอาเตะโกตัวเอง
แม่งกระตุกที่หายแบบนี้จะหลุด
มันกระตุกคนเดียวนะคนอื่น
ต้องกระตุกคนเดียวคนเดียว
คนอื่นไม่เป็น
ไอ้ซ่อนอย่าโทษเกมคอมกระจอกก็บอกมา
ครับ
คอมกระจอกก็บอกมา
เล่นดีแม่งกระตุกตลอดเลยนะกูจะหลุด
เฮ้ยได้เว้ยว่ะเฮ้ย
บิดดีโดแล้วเป่าคาถาอยากเป็นเศรษฐี
เฮ้ยปีศาจปีศาจ
เศรษฐีดีโดเศรษฐีสีภาค
บาจิระเชย
แจกทองคำมูลค่ารวมกว่า สี่จุดห้า ล้านบาทดื่มดีโดโอมีฟ้าพารวยถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ปีศาจของฉัน แล้วแล้วแล้วแม่ง ลุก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 บาจิระบาจิระ ฮี
ทุกอย่างถูกคำนวณไว้นะพี่พีนะ
ทุกคนอยู่ในการคำนวณเลย
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
เออเป็น เบอร์โซ่นั่น
ปุ้ม
ทำไมไกซื้อกระโดดลงชุดอีกแล้ว
หน้ามันโคตรเฟรมบอยอะ
กูเลยเหรอ
เออ
มึงกำลังตีกูเลยเหรอ
อ๋อกองหน้าไป
ผมปรับตัวได้เดี๋ยวคุณจะร้องไห้
กาก้ามารู้นะครับชีพหาย
ฮ่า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 ปีศาจไมบอลไมบอล
โค้ดมันใส่ได้เลยนะ
ได้
โอ้ย
มันมันแย่งมัน ไม่ไม่จัดเลย
เฮ้ยตอนผมแย่งก่อน
รู้จังเลย
กระตุกวะ ไม่เข้าใจ
เฮ้ยเอ๊ะ มาดูดูละ โอ้ยแม่งง
ยิงบีบีเทคนิคโหดจัด
เวลาหมดชนะไม่เฮ้ยเสมอแล้วแม่งอันนี้ว่ะ
ต่อเวลา
เฮ้ย
ต่อเวลาเหรอ
เฮ้ย overtime เฮ้ย
อีแก
พระเอกพระเอกตอนเสียใจเลยกันเฮ้ยพระเอกเลย My last goal
เปิดโปรบังนะเว้ย
อีแก
ไปพี่พี่ไปกันเถอะเราอ่ะ อีโก้ ไปผสมไม่เรื่องนึงเว้ย
คนที่ทำประตูได้จะเป็นผู้ที่คว้าชัยชนะเกมนี้ไอ้บีมไอ้บีมส่งมาไอ้บีม
ไม่ได้แล้วชลิตไม่ได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
แย่งแย่งแย่ง วิ่ง อีเฟกของฉัน
โก้ลงมาโก้
น้อง
ครับครับ
このままじゃ今までの俺と同じだ。人生変えに来てんだよ。世界一になりに来てんだよ。俺はストライカーだ。嫌だ。
ได้บอลบ่อยไง ตัดบอลโมงบอลทำหมดทุกอย่างเอาอย่างว่าอัจฉริยะ
เกมที่นี่มันเตะโคตรล้ำน้องกูจะกดเตะแรงๆมันกูจะเตะได้เฮียน้องข้ามันอะไรเกิน
เอา
ไปเลยโดนไปเลย
ไอ้บาจิระแม่งหมดหล่อเลย
เกม
ไอ้โดนไอ้เชฟว้าไปสไลด์มันดีเชฟว้าว
เอ็ม
ไม่ชนะด้วย
โอ้มีโดนหัก